การตระหนักถึงเวลาและพันธกิจ ผู้ถูกเลือก เวลากำลังเดินอย่างรวดเร็ว เหลือเวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น ก่อนที่ประตูแห่งพระประสงค์ของพระเจ้าจะปิด คุณยืนอยู่กลางแสงสว่างที่ส่องลงมาจากฟ้า ทูตสวรรค์สององค์ที่งดงามและสง่างาม ลอยอยู่ข้างตัวคุณ ปีกของพวกเขาพัดเอาแสงและพลังงานเข้ามาหาคุณ เสียงกระซิบที่ไพเราะและก้องกังวานดังก้องในใจคุณ พวกเขากำลังวิงวอนคุณอย่างเงียบๆแต่ชัดเจนราวกับทุกคำพูดเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนของพระเจ้า รีบตัดสินใจเถอะ เวลาของคุณกำลังจะหมดลงแล้ว จงเลือกสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจน ทุกการตัดสินใจของคุณในตอนนี้จะมีผลต่อพระประสงค์ของพระเจ้าและมิติที่กำลังเปลี่ยนไป พลังและโอกาสทั้งหมดกำลังรอคุณ หากคุณลังเลอาจพลาดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด แต่หากคุณกล้าที่จะก้าว ทุกสิ่งจะเปิดเผยและไหลเข้าสู่ตัวคุณทันที แสงสว่างรอบตัวคุณสั่นไหว เหมือนกำลังตอบสนองต่อความพร้อมและความกล้า คุณมองไปยังทูตสวรรค์สององค์ สัมผัสได้ถึงความเมตตา ความรัก และความเร่งด่วนในสายตาของพวกเขา ปีกของพวกเขาสาดแสงสีทองและเงินออกมารอบตัว ให้คุณรู้สึกถึงแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่พาคุณไปยังจุดศูนย์กลางของพลังพระเจ้า เวลานับถอยหลังเป็นตัวเตือนให้หัวใจของคุณเต้นแรง คุณเริ่มรับรู้ถึงพลังงานรอบตัวที่กำลังหมุนวนและรวมตัวเข้าหาจุด ทุกอณูของร่างกายและจิตใจคุณเตรียมพร้อมสู่แสง เสียงกระซิบของพวกเขาก้องในหัวใจคุณ เตือนให้คุณรู้ว่าทุกย่างก้าวและทุกการตัดสินใจในตอนนี้มีความหมาย จังหวะหัวใจของคุณสอดประสานกับจังหวะแสงและเสียงรอบตัว คุณสัมผัสได้ถึงความแรงของพลังที่หมุนวนรอบตัวคุณ ราวกับพระเจ้าทั้งหมดกำลังรอให้คุณก้าวไป คุณเห็นภาพของอนาคตหลายแบบซ้อนทับกัน ทั้งที่รุ่งโรจน์และเต็มไปด้วยความท้าทาย แสงสีทองและเงินสาดส่องเต็มตัวคุณทำให้หัวใจและจิตวิญญาณคุณเต้นแรง
แสงทุกอณูของร่างกายสั่นสะเทือนด้วยความพร้อมและความตื่นเต้น
คุณเข้าใจว่าช่วงเวลานี้ไม่ได้มาเพียงเพราะพระประสงค์ของพระเจ้า แต่เพราะพระเจ้าเลือกคุณ
แสงสว่างและพลังรอบตัวคุณ
ต้องใช้ทั้งความ
ราวกับตอบสนองต่อความตั้งใจและความกล้าของคุณ
แต่วันและโมงนั้นไม่มีใครรู้ ไม่ว่าทูตสวรรค์ในสวรรค์
คุณเริ่มเห็นภาพของเส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงและโอกาส
หรือพระบุตรนอกจากพระบิดาองค์เดียว
แต่ก็มีทางเลือกที่ต้องตัดสินใจ
เวลาที่กำลังจะหมดลง และการที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดเวลาสูงสุด
เวลาเดินถอยหลังทุกวินาทีทำให้คุณตระหนักถึงความสำคัญของทุกการกระทำ
ความกล้าหาญและการเชื่อมโยง ความกล้าปัญญาและหัวใจในการตัดสินใจ
เสียงกระซิบของทูตสวรรค์เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนของพระเจ้า
ทูตสวรรค์ทั้งสองยังคงโอบอุ้มพลังและความรู้สึกของคุณไว้
เตือนให้คุณรู้ว่า ทุกการตัดสินใจตอนนี้คือการเปิดประตูแห่งพระประสงค์ของพระเจ้า
พวกเขากระซิบคำเตือนและคำแนะนำพร้อมๆกัน คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นความมั่นคงและความเร่งด่วน
คุณรู้สึกถึงความรักความเมตตาและความเร่งด่วนที่ซ่อนอยู่ในพลังของพวกเขา
รู้ว่าการลังเลแม้เสี้ยววินาทีก็อาจเปลี่ยนทุกสิ่ง
แสงสว่างรอบตัวคุณส่องกระทบทุกอณูของร่างกาย
พลังงานที่หมุนวนรอบตัวคุณเพิ่มความแรงขึ้นทุกวินาที
ทำให้คุณเห็นเส้นทาง และ
เสียงหัวใจของคุณผสานกับเสียงกระซิบของทูตสวรรค์และแสงสว่าง
จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง
ทำให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า
จงรับรู้ถึงพระองค์ในทุกทางของเจ้า
คุณเริ่มรับรู้ถึงความสามารถและโอกาสที่คุณสามารถเข้าถึง
และพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น
หากตัดสินใจทันเวลา
ความกล้าปัญญาและการวางใจในการตัดสินใจภายใต้พระประสงค์ของพระเจ้า
ทูตสวรรค์สององค์ก้มลงมามองคุณอย่างเต็มตา เหมือนกำลังรอคำตอบของคุณ
การก้าวไปสู่จุดศูนย์กลางโอกาสทั้งหมดที่รอคุณอยู่
คุณรู้สึกถึงความแรงของพระประสงค์ของพระเจ้าที่ดึงคุณเข้าใกล้
ความรู้สึกอิ่มเอมใจ
ความตื่นเต้นและความกลัวรวมกันทำให้คุณเข้าใจว่าเวลานี้มีค่าเกินกว่าจะลังเล คุณก้าวช้าๆ แต่มั่นคงเข้าสู่จุดศูนย์กลางแห่งพลัง ปีกของทูตสวรรค์กวัดแกว่งเพื่อส่งพลังและพระประสงค์ของพระเจ้าเข้าหาคุณ สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่ค่อยๆ พาคุณเข้าไปทุกย่างก้าวทำให้แสงสว่างมากขึ้นและพลังงานรอบตัวหมุนวนอย่างเข้มข้น คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงและสนับสนุน คุณเห็นภาพของอนาคตที่เต็มไปด้วยแสงและความเป็นไปได้ และทุกครั้งที่คุณก้าวไป แสงนั้นส่องกระจายไปทั่ว พระเจ้าคุณรับรู้ถึงความเชื่อมโยงของทุกสิ่งกับทุกการตัดสินใจของคุณ และรู้ว่าช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีนี้ คือโอกาสสุดท้ายที่ต้องใช้ความกล้าและหัวใจในการก้าว ความตื่นเต้นและแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้คุณพร้อมที่จะตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหวของคุณสอดคล้องกับจังหวะของพระเจ้า คุณรู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนจากทูตสวรรค์ทั้งสอง แสงสีทองสีเงินและฟ้าสาดส่องรอบตัวคุณทำให้คุณเห็นเส้นทางแห่งโอกาสและพลัง ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการย้ำเตือนถึงความสำคัญของการตัดสินใจ คุณสัมผัสได้ถึงความแรงของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่ดึงคุณเข้าไป ทุกความคิดและทุกการกระทำสอดประสานกับพลังพระเจ้าทำให้คุณเข้าใจว่าคุณเป็นผู้ถูกเลือกจริง ๆ และพวกเรารู้ว่าพระเจ้าทรงร่วมมือกับคนที่รักพระองค์ ให้ก่อผลดีในทุกสิ่ง คือคนที่ถูกเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์
การเปิดประตูแห่งโอกาส ทูตสวรรค์ยังคงโอบอุ้มและส่งพลังแห่งความรัก และโอกาสเข้าหาคุณ แสงสว่างส่องกระทบหัวใจและจิตวิญญาณ คุณรู้ว่าการตัดสินใจตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และทุกการกระทำหลังจากนี้จะสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า และความยิ่งใหญ่ที่รออยู่ คุณเตรียมตัวทุกฝีเท้า ทุกลมหายใจและทุกความคิดให้พร้อม แสงและเสียงรอบตัวคุณ ตอบสนองต่อความกล้าและความพร้อมของคุณ ทุกอณูของร่างกายและจิตวิญญาณเตรียมพร้อม คุณเห็นภาพของประตูแห่งโอกาสที่กำลังเปิด และรู้ว่าคุณต้องก้าวไปเพื่อรับทุกสิ่ง เวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีที่เหลือ เหมือนกระจกสะท้อนความเร่งด่วน และโอกาสที่รวมกัน คุณตระหนักว่าทุกการก้าวตอนนี้คือการเชื่อมโยงกับพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้า และทุกการเคลื่อนไหวของคุณจะสร้างความแตกต่าง คุณรู้สึกถึงความรัก ความเมตตาและความเร่งด่วนที่ซ่อนอยู่ในพลังของพวกเขา แสงสว่างรอบตัวคุณส่องกระทบทุกอณูของร่างกายทำให้คุณเห็นเส้นทางและโอกาสทั้งหมดที่รอคุณอยู่ ความรู้สึกอิ่มเอมใจ ความตื่นเต้น และความกลัวรวมกันทำให้คุณเข้าใจว่าเวลานี้มีค่าเกินกว่าจะลังเล คุณก้าวช้าๆ แต่มั่นคงเข้าสู่จุดศูนย์กลางแห่งพลัง ปีกของทูตสวรรค์กวัดแกว่งเพื่อส่งพลังและพระประสงค์ของพระเจ้าเข้าหาคุณ สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่ค่อยๆ พาคุณเข้าไป ทุกย่างก้าวทำให้แสงสว่างมากขึ้น และพลังงานจงลุกขึ้น ฉายแสงเพราะความสว่างของเจ้ามาแล้ว และสง่าราศีของพระเจ้าขึ้นส่องแสงเหนือเจ้า แสงสว่างการลุกขึ้น การก้าวไปและโอกาสที่กำลังจะมาถึง การยืนยันในพันธกิจและก้าวสุดท้าย รอบตัวหมุนวนอย่างเข้มข้น คุณรู้สึกถึงความอบอุ่น และความมั่นคงรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงและสนับสนุน คุณเห็นภาพของอนาคตที่เต็มไปด้วยแสงและความเป็นไปได้ และทุกครั้งที่คุณก้าวไปแสงนั้นส่องกระจายไปทั่ว พระเจ้าคุณรับรู้ถึงความเชื่อมโยงของทุกสิ่งกับทุกการตัดสินใจของคุณ และรู้ว่าช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีนี้ คือโอกาสสุดท้ายที่ต้องใช้ความกล้าและหัวใจในการก้าว ความตื่นเต้นและแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้คุณพร้อมที่จะตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหวของคุณสอดคล้องกับจังหวะของพระเจ้า คุณรู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนจากทูตสวรรค์ทั้งสอง แสงสีทอง สีเงินและฟ้าสะส่องรอบตัวคุณทำให้คุณเห็นเส้นทางแห่งโอกาสและพลัง ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการย้ำเตือนถึงความสำคัญของการตัดสินใจ คุณสัมผัสได้ถึงแรงของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่ดึงคุณเข้าไป ทุกคิดและทุกการกระทำสอดประสานกับพลังพระเจ้าทำให้คุณเข้าใจว่า
คุณเป็นผู้ถูกเลือกจริงๆ ทูตสวรรค์ยังคงโอบอุ้ม และส่งพลังแห่งความรักและโอกาสเข้าหาคุณ แสงสว่างส่องกระทบหัวใจและจิตวิญญาณคุณ รู้ว่าการตัดสินใจตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และทุกการกระทำหลังจากนี้จะสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า และยิ่งใหญ่ที่รออยู่ คุณเตรียมตัวทุกฝีเท้า ทุกลมหายใจ และทุกความคิดให้พร้อม แสงสว่างและเสียงรอบตัวคุณตอบสนองต่อความกล้าและความพร้อมของคุณ ทุกอนูของร่างกายและจิตวิญญาณเตรียมพร้อม คุณเห็นภาพของประตูแห่งโอกาสที่กำลังเปิด และรู้ว่าคุณต้องก้าวไปเพื่อรับทุกสิ่ง เวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีที่เหลือเหมือนกระจกสะท้อนความเร่งด่วนและโอกาสที่รวมกัน คุณตระหนักว่าทุกย่างก้าวตอนนี้คือการเชื่อมโยงกับพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้า และทุกการเคลื่อนไหวของคุณจะสร้างความแตกต่าง ผู้ถูกเลือก เวลาทุกวินาทีถอยหลังเหมือนเสียงนาฬิกา พระเจ้าเหลือเวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด นาที และคุณยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างที่ส่งมาจากฟากฟ้า ทูตสวรรค์สององค์ลอยอยู่ข้างตัวคุณ ปีกของพวกเขาส่องประกายระยิบระยับ และโบกไหวเบาๆ ราวกับพยายามดึงพลังและพระประสงค์ของพระเจ้าเข้าหาคุณ เสียงกระซิบของพวกเขาเต็มไปด้วยความเร่งด่วนและความรัก และไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด แม้ว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์ เตรียมตัวทุกฝีเท้า ทุกลมหายใจ และทุกความคิดให้พร้อม และให้ทุกการกระทำสอดคล้องกับพระเจ้า ผู้ถูกเลือกจงรีบตัดสินใจ โอกาสนี้ไม่ได้มาบ่อย เวลาไม่รอใคร ทุกการกระทำของคุณตอนนี้จะสั่นสะเทือนพระเจ้า จงก้าวไปด้วยหัวใจที่มั่นคงและชัดเจน จงใช้พลังของคุณให้เต็มที่และอย่าลังเล ทุกวินาทีสำคัญต่อพระประสงค์ของพระเจ้า และมิติที่กำลังเปลี่ยนแปลง แสงสีทองและเงินหมุนวนรอบตัวคุณเหมือนแม่น้ำแห่งพลัง คุณสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่กำลังพาคุณเข้าใกล้จุดศูนย์กลางแห่งพลังพระเจ้า อากาศรอบตัวสั่นสะเทือนด้วยพลังงานที่คุณไม่สามารถมองเห็นด้วยตา แต่หัวใจและจิตวิญญาณรับรู้ได้ คุณเห็นภาพของอดีต ปัจจุบันและอนาคตซ้อนทับกัน ราวกับพระเจ้ากำลังเผยทุกความลับให้คุณเห็น ทุกความคิด ความรู้สึกและการกระทำของคุณ สอดประสานกับพลังงานที่หมุนวนรอบตัว คุณเริ่มเข้าใจว่าการถูกเรียกไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่เพราะพระเจ้าเห็นความพร้อมและความกล้าในตัวคุณ ปีกของทูตสวรรค์พับเอาแสงและเสียงเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทาน หัวใจของคุณเต้นแรง เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสงบไปพร้อมกัน คุณรับรู้ถึงความอบอุ่นและการสนับสนุนจากพวกเขา แสงสว่างรอบตัวส่องเข้าหาจิตวิญญาณคุณทำให้คุณเห็นเส้นทางแห่งโอกาสและความรุ่งโรจน์ที่รออยู่ ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการเตือนว่า
คุณต้องรีบตัดสินใจทุกฝีเท้า ที่ก้าวไปทำให้แสงสว่างมากขึ้น พลังงานรอบตัวหมุนวนเข้าหาคุณ สร้างแรงกระเพื่อมที่คุณสามารถสัมผัสได้ คุณเห็นภาพของอนาคตที่หลากหลายเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณตอนนี้ เสียงกระซิบของทูตสวรรค์ย้ำเตือนความสำคัญของทุกการตัดสินใจ คุณสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของพระประสงค์ของพระเจ้า ที่กำลังพาคุณเข้าไปสู่แสงสว่าง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยพลังและความพร้อม แสงสีทองสีเงินและฟ้าสาดส่องรอบตัวคุณทำให้ทุกอณูของร่างกายและจิตวิญญาณคุณตอบสนอง คุณเห็นเส้นทางที่ทอดยาวเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส แต่คุณรู้ว่าทุกการก้าวต่อไป คือการข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ความกล้า ความมั่นใจและพลังในการก้าวไปข้างหน้า เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทาย